สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิดก็สมาอัปเดตชีวิตลุงพลกับป้าแตนค่ะพี่น้องค่ะ เล่ากับไปร้องเพลงกับหญิงลีศรีจุมพลเนาะค่ะเนาะขึ้นเวทีค่ะพี่น้องก็ร้องเพลงเสมอร้องเพลงของจินตหราเต่างอยแล้วก็ร้องแล้วก็เสียงแหบพี่น้องค่ะเราบ่ได้พักผ่อนหลายนะเราออกบ้านตั้งตี 5แม่นบ่พี่น้องค่ะก่อนสิขึ้นเวทีร้องเพลงก็แวะไปกินข้าวอันอยู่ร้านนั่นพี่ชายหมอปลาก่อนเด้อค่ะเด้อแล้วก็ไปก็จากหลังจากนั้นก็ไปเวทีน่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เสียงแหบเนาะค่ะเนาะร้องเพลงเสมอในกิดเห็นแล้วว่าเสียงแหบคล้ายๆแบบเราบ่ได้พักผ่อนเพียงพอน่ะพี่น้องค่ะยายกิดคือกันเด้อค่ะเด้อถ้าสมมุติว่าบ่ได้พักผ่อนเพียงพอหรือว่านอนบ่เพียงเนาะพี่น้องค่ะแล้วยายกิดก็สิเสียงแหบคือกันกับลุงพลเด้อค่ะเด้อพอได้นอนเต็มอิ่มแล้วมันก็จะเป็นปกติค่ะพี่น้องค่ะยายกิดก็ขอให้ลุงพลกับป้าแตนน่ะพักผ่อนมากๆเนาะค่ะเนาะสำหรับป้าแตนก่อนขึ้นเวทีอะพี่น้องค่ะเราก็นั่งอยู่ข้างเวทีนั่นล่ะพี่น้องค่ะยายกิดเห็นแล้วนั่งหาวนอนน่ะพี่น้องค่ะ นาเล็ดต้นกับพี่น้องค่ะทำงานเพื่อลูกเนาะค่ะเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็ขึ้นเวทีไปอันกับสามีเราล่ะพี่น้องค่ะไปจับมือแฟนคลับนั่นล่ะแบบประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นน่ะพี่น้องค่ะว่าสิไปอันขึ้นร้องเวทีอยู่ปราจีนบุรีแม่นบ่พี่น้องค่ะบัดทีนี้บ่ได้ไปเด้อค่ะเด้อยกเลิกน่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าฝนฟ้าอากาศบ่ดีหรือว่าอันการสื่อสารผิดพลาดอะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะบัดนี้ลุงพลกับป้าแตนเราก็เลยขึ้น อยู่โพสต์นะพี่น้องคะโพสต์อยู่หน้า Facebook แล้วล่ะว่าอันบ่ได้ไปร้องอยู่ปราจีนบุรีเนาะค่ะเนาะก็เป็นว่ายกเลิกนะพี่น้องคะกะฝนตกนะพี่น้องคะประมาณฝนตกหรือว่าสื่อสารบ่ตรงกันเด้อค่ะเด้อประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปร้องก็เลยให้ว่าพักผ่อนเนาะค่ะเนาะเป็นถือซะว่าการพักผ่อนให้เพียงพอน่ะเนาะจ้ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ส่วนไปออกรายการ คุณมดดำเด้อค่ะเด้อรายการแฉน่ะก็ไปฟังเพิ่นเว้ากับพี่น้องคะนั่นล่ะก็ประมาณนั้นเนาะพวกเจ้าก็สิไปฟังคือกันก็มีคุณหมอปลาแล้วก็มีป้าแตนแล้วก็มีลุงพลขึ้นเวทีนำเนาะค่ะเด้อน้องไอ้ก็นั่งอยู่ข้างล่างล่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะนั่งให้กำลังใจนั่นล่ะเพิ่นก็สอบถามคุณมดดำก็สอบถามป้าแตนนี่ล่ะก็เรื่องเกี่ยวกับคดีน่ะพี่น้องค่ะก็คือเฮาฟังมาแล้วนี่ล่ะว่าของใจอีหยังบ่ประมาณนั้นล่ะพี่น้องจ๋าลุงพลกับป้าแตนก็ของใจเรื่องคนขึ้นเขานี่ล่ะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะว่าบ่ได้ถามท่านผบ.ตร.นะพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ได้เปิดให้ถามแม่นบ่หมอปลาเพิ่นก็อยากถามหลายเรื่องพี่น้องค่ะถามว่าอยากถามว่าได้ฟังเทปบ่ที่เล่าไปให้ประมาณนั้นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ถามผบ.ตร.พี่น้องคะเพิ่นก็บ่ได้เปิดให้ถามแม่นบ่ประมาณนั้นล่ะก็คือว่าของใจอยากถามแค่บ่ได้ถามเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อส่วนป้าแตนก็คือมั่นใจ 100% ว่าเราบ่ได้ขึ้นเขานั่นล่ะก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะคือเว้านำกันให้กันฟังนั่นล่ะเนาะส่วนบ้านกกอกค่ะพี่น้องคะบัดเฮามาเว้าถึงบ้านกกอกเนาะค่ะเนาะบัดนี้ส่วนบ้านกกอกกับแฟนคลับก็มาบ้านลุงพลหลายหลายพี่น้องคะก็มาให้กำลังใจคือเก่าเนาะค่ะนะแล้วก็มีแฟนคลับต่างประเทศพี่น้องคะจากสหรัฐอเมริกากับภรรยาเพิ่นค่ะพี่น้องคะเพิ่นย้ายไปอยู่ประเทศไทยแม่นบ่พี่น้องเพิ่นก็มาให้กำลังใจลุงพลละแต่ว่าพ่อลุงพลบ่พ้อแม่นบ่พี่น้องคะก็เลยไปคุยกับพ่อลุงพลประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเป็นคนที่อยู่สหรัฐอเมริกาเด้อค่ะเด้อกับสามีภรรยาเพิ่นล่ะพี่น้องคะเกษียณแล้วนะพี่น้องประมาณนั้นเนาะก็ไปให้กำลังใจอันพ่อลุงพลกับพี่น้องคะพ่อลุงพลบ่อยู่แม่นบ่พ่อลุงพลก็ต้อนรับแขกท่าเด้อค่ะแล้วต้อนรับมัน คนไปเยี่ยมเยียนนะคะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีกล่องพัสดุค่ะพี่น้องคะ ส่งมาจากไสก็บ่จักเด้อค่ะเด้อ มาจากอันนี้ละ จากไปรษณีย์ล่ะพี่น้องคะ แล้วก็ลูกชายลุงพลเป็นคนรับไว้เด้อค่ะเด้อ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับข่าวบ้านกกอกเนาะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งค่ะพี่น้องคะ มีทัวร์ลงค่ะพี่น้อง ทัวร์ลงไปบ้านแม่ชมพู่เนาะค่ะเนาะ ทัวร์ลงไปบ้านแม่ชมพู่แม่นบ่ รถทัวร์หนึ่งล่ะพี่น้องคะ คุณจิมมี่ก็เลยส่งพาไปนะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ บัดนี้พอไปเห็นแม่นบ่พี่น้องคะ ยายกิจเห็นป้ายนะพี่น้อง ป้ายติดอยู่บ้านยายสมควรนั่นน่ะ บ้านแม่ชมพู่ไปทางนี้ว่าซั่น ซี้ป้ายไปนะพี่น้องคะ เอาก็ยังเขียนป้ายติดมาให้ ยายกิจก็งงเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแต่ก่อนนี่แบบว่าบ่ต้อนรับแขกเนาะพี่น้องคะ แบบว่าบ่อยากให้คนไปรบกวนแม่นบ่ แล้วคือยังเขียนป้ายซี้บอกว่าบ้านแม่ชมพู่นะ แล้วก็ซี้ลูกศรไปทางนู้น ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ คุณจิมมี่เพิ่นก็ถ่ายไลฟ์สดพาไปแม่นบ่ บาดทีนี้แฟนคลับเพิ่นนะค่ะเด้อ แฟนคลับเพิ่นน่ะของแม่ชมพู่น่ะพี่น้องคะ ซื้อกล้วยไปฝากสองหวีค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็ซ่วยเบิ่งเนาะ นี่กล้วยสองหวีที่ซื้อไปฝากแม่ชมพู่เด้อ ว่าซั่น ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นอยากไปพ้อแม่ชมพู่แม่นบ่ เพิ่นซื้อกล้วยไปฝากสองหวีพี่น้อง บาดทีนี้ก็พากันเดินลงไปค่ะพี่น้องคะ เดินลงไป คุณจิมมี่ก็ตามไปนะพี่น้องคะ ตามไปส่งมันเถาะ พอไปฮอดบ้านพี่น้องคะ บ้านปิดมิดซีรีพี่น้องคะ แฟนคลับไปก็บ่เห็นซ้ำ ปิดบ้านเงียบสนิทเลยนะค่ะเด้อ ลาวบ่อยู่บ้านหรือจั่งใดล่ะค่ะพี่น้องคะ นี่ยายกิจก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแฟนคลับซื้อกล้วยสองหวี ลาวก็สิบ่ได้ล่ะพี่น้องคะ เพราะลาวบ่อยู่บ้านแม่นบ่ แฟนคลับก็กินไปโลดเด้อค่ะเด้อ สำหรับกล้วยสองหวีที่ซื้อไปฝากเพิ่นนะ เพิ่นบ่อยู่บ้านก็ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ ข่าวก็คือว่าเว้าให้ฟังให้เบิดเนาะค่ะเนาะ คือว่าเห็นอันใดก็เว้าอันนั้นให้ฟังล่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ แฟนคลับเพิ่นคิดฮอดนะ เลยซื้อกล้วยไปฝากสองหวีนั่นละ นั่นละ ลาวก็บ่อยู่บ้านซ้ำพี่น้องคะ ปิดบ้านเงียบซีรี คันปิดบ้านไว้คือยังเขียนป้ายไว้พี่น้องคะเนาะ เขียนป้ายว่าบ้านแม่ชมพู่ไปทางนี้นะ คันบ่ต้อนรับแขกก็ซะสิเขียนป้ายไว้เนาะ นั่นล่ะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ ก็คือจั่งเฮาเห็นเฮ็ดหยังแปลกๆค่ะพี่น้องคะ ตั้งแต่ผบ.ตร. แถลงออกมาแล้วบ่พี่น้องคะ เฮ็ดหยังแบบแปลกเลยนะพี่น้องคะ ประมาณนั้นละ ส่วนข่าวก็บ่มีหยังเด้อค่ะเด้อ คือตอนนี้คือว่าลุงพลก็เป็นปกติค่ะพี่น้องคะ ก็ทำมาหากินประมาณนั้นละ แล้วอีกข่าวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คุณอุ๊บวิริยะค่ะพี่น้องคะ มีหนังให้ลุงพลเล่นแล้วเด้อค่ะเด้อ หนังแสดงค่ะพี่น้องคะ จะถ่ายทำสิ้นเดือนตุลาคมนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วเฮาก็มาคอยติดตามค่ะพี่น้องคะ มาติดตามผลงานของลุงพลเด้อค่ะเด้อ คุณอุ๊บวิริยะนะคะพี่น้องคะ เพิ่นสร้างหนังมาแล้วเรื่องหนึ่ง แล้วก็สิเริ่มถ่ายทำสิ้นเดือนตุลาคมนี้เด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะ เฮามาคอยติดตามกัน ส่วนค่าตัวของคุณอุ๊บวิริยะเนี่ย ลาวก็สิไปให้บริจาคหมาแมว เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวลาวคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ก็ประมาณนั้นเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเคลื่อนไหวก็ประมาณแบบนี้ล่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ